ผู้ชมคะในช่วงนี้แจ่จะขอพาคุณผู้ชมมาที่ก้องถ่ายละครเรื่องร้อยเล่มมายาโดยฉากที่ถ่ายทำกันในวันนี้เป็นฉากที่เบลล่าจะต้องเข้ามากอดกับลุยสกอตอย่างเป็นเพื่อนที่ดีต่อก,กันโดยงานนี้จะมีโปบยืนมองอย่างเข้าอกเข้าใจอยู่ทางด้านหลังดูแม่ทั้งมองเลยเฮ้ยจด้ความมนง คร<ะ>ับเอะโทษนะคะอันนี้คืออาการของคนที่เข้าใจหรือว่าไม่พอใจกันแน่คะเนี่ยคุณผู้ชมคะ่ะฉากต่อไปเป็นฉากที่เบลล่าจะต้องโดนว่าวากระแทกจนล้มหลุดกล้องลงไป โดยงานนี้ทางทีมงานก็ได okay, ้เตรียมเบาะมารองรับตัวเบลล่าเอาไว้แล้ว๊ยตายขนาดล้มลงไปยังต้องโพสท่าสวยด้วยรันเนี่ยแอะโทษนะคะเบลล่าวันนี้มาถ่ายละครค่ะไม่ได้มาถ่ายแบบ คุณผู้ชมคะชากต่อไปเป็นชากที่เบลล่าจะต้องตกหน้าผาสึ่งงานนี้ทางทีมงานได้เตรียมดูแลในเรื่องของความปลอดภัยไว้เป็นอย่างดีพอแล้ว,ว,วไม่เป็นไรนะเกน,นิดนายคาเชือ้อ,อแต่ก็ไม่วายที่จะต้องมีแผลเกิดขึ้น <icana> เป็นนางเอกใครว่าสบายจัดน so, ิดนนะจัดนิดนนะจัดมนหมดกับนี้เดียวคุณผู้ชมคะและอย่างที่เห็นกันตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องแล้วว่าละครดราม่าร้อยเล่ห์มายาเรื่องนี้นั้นช่างแสนจะบีบหัวใจและสร้างความตึงเครียดให้กับคนดูเหลือเกิด มแต่ใครจะรู้บ้างว่าเบื้องหลังการถ่ายทำนั้นมันก็ส uh ร้างความเครียดให้กับนักแสดงแต่ละคนไม่น้อยเลยทีเดียวพี่ว่านี่มันทำบุญแล้วแหละใส่ป่ะแกมีรึเ้า่ามีไม่ได้มีคนจะส่งที่นี่รถเด็กผมเนาะเด็กไม่เขาไม่เขาโอเคถามอ่ะ อยากรักษาหลังไว้เล่นก๊อฟไหมคะไม่แน่ถ้าหากว่าเอมนี่แต่งถ้าหากว่าเอมแต่งงานยังไงสิลูกผีสิลูกผีสิ แล้วเหมือนที่ได้เลน้วกันอยงเสียงพันาการอยากฟังเสียงถนนพัฒนการเสียงพัฒนาการนี่เหมือนเสียงเสียงขลิบป่ะคะคือคนแรก

<ไ>ค <น S 2> ุณพระช่วยเครียดกว่าน,นี้ไม่มีแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมอารมณ์ดีเพราะมีความสุขไม่มีทุกข์ใจไม่สุขได้อย่างไรอุย๊ยฉุนแรงสุดหลอนเ้ออะไรกดี